สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบเอ็ด มกราคมค่ะ เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจาก Goldman Sachs ยกระดับคาดการณ์เฟดขึ้นดอกเบี้ยเป็น สี่ ครั้งในปีนี้ คุณเจมี่ เดมอน ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan ก็ออกมาเกทับว่าน้อยไป เพราะเชื่อมั่นในงบดุลที่แข็งแกร่งของผู้บริโภค ซึ่งจะช่วยสนับสนุนให้เศรษฐกิจสหรัฐเติบโตเร็วสุดในรอบหลายทศวรรษ อย่างไรก็ตามค่ะ นักลงทุนในตลาดหุ้นน่าจะเผชิญความผันผวนเนื่องจากนโยบายเข้มงวดของเฟด คุณมาโก โคลาโนวิช นักกลยุทธ์ชื่อดังค่ายเดียวกับคุณเจมี่ เสนอรายงานเมื่อวานนี้ค่ะว่า ชี้ให้เริ่ม buy dip หุ้นสหรัฐ มองเฟดค่อยๆขึ้นดอกเบี้ยในอัตราที่สินทรัพย์เสี่ยงทนได้ ในบรรยากาศที่เศรษฐกิจฟื้นตัวแข็งแกร่งตามวัฏจักร ย้ำสมมติฐานสำคัญ โอมิครอนเข้ามายุติวิกฤตโควิดระบาด กลายเป็นเพียงโรคประจำถิ่นซึ่งฆ่าชีวิตน้อยลง คุณโคลาโนวิชยังคงชอบหุ้น value ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มที่อ่อนไหวต่อภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งถูกหมางเมินมานาน จึงราคาถูกและเปิดตัวได้น่าประทับใจในปีนี้ค่ะ ความเห็นดังกล่าวสอดคล้องกับมุมมองของนักกลยุทธ์ KTAM ในบทความ The Great Rotation เงินลงทุนหมุนออกจาก Growth Stocks ไปเข้า Cyclical Sectors อย่าง Energy Financials โดยราคาน้ำมันและยิวพันธบัตรปรับตัวขึ้นเป็นปัจจัยสนับสนุน NASDAQ rebound แรงสุดตั้งแต่มีนาคม สองพันยี่สิบ กลับขึ้นมาปิดบวกได้อย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากร่วงลงรุนแรงถึงลบ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระหว่างวัน ด้วยแรงซื้อของ Dip Buyers ค่ะ ก่อนคุณเจอโรม พาวเวลจะแถลง Confirmation Hearing ต่อหน้าคณะกรรมาธิการธนาคารของวุฒิสภาสหรัฐคืนนี้สี่ทุ่ม โดยประธานเฟดระบุไว้ในร่างสุนทรพจน์ที่เตรียมไว้ล่วงหน้าว่า จะใช้เครื่องมือเพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจพร้อมกำราบเงินเฟ้อไม่ให้หยั่งรากลึก มองการฟื้นตัวรอบนี้แตกต่างจากรอบก่อน ความเห็นของคุณพาวเวลสอดคล้องกับมุมมองของเราที่ว่าเศรษฐกิจสหรัฐปัจจุบันต่างจากยุค สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบ หลังวิกฤตการเงินโลก demand อ่อนแอ แต่ปัญหาของทศวรรษใหม่คือขาดแคลน supply ขณะ demand แข็งแกร่ง เพราะผลสืบเนื่องของนโยบายกระตุ้นช่วงวิกฤต และตลาดแรงงานสหรัฐตึงตัวจนเข้าสู่ยุคทองของลูกจ้าง ภาวะเงินเฟ้อสูงมีสิทธิ์ลากยาว เช่นเดียวกับปัจจัยที่ผลักดันให้นักลงทุนหมุน sector จึงเป็นไปได้ว่า rotation รอบนี้จะลากยาวเช่นกันค่ะ ยิวพันธบัตรพักตัว หุ้น tech rebound เปิดโอกาสปรับพอร์ตให้สมดุล เติมกองทุนที่ใช้รับมือเงินเฟ้อสูงยาวนาน และดอกเบี้ยขาขึ้นรอบใหญ่ ประกอบด้วย น้ำมัน เค ที Oil หุ้นกลุ่มพลังงาน เค ที Energy หุ้นกลุ่มการเงิน เค ที Finance หุ้นญี่ปุ่น เค ที Japan เค ที เจ พี Fund เลือกซื้อสะสมได้ตามระดับความเสี่ยงของแต่ละบุคคลค่ะ ปิดท้ายด้วยเรื่องดีๆจากจีนเช่นเคยค่ะ รายงานระบุนายกรัฐมนตรีคุณหลี่เค่อเฉียง ส่งซิกเร่งลงทุนโครงการสำคัญสำคัญตามแผน ห้า ปีฉบับที่ สิบสี่ เพื่อสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจ เราย้ำราคานี้ซื้อทั้ง เค ที เอ Shares และ เค ที China สำหรับผู้ที่สัดส่วนหุ้นจีนในพอร์ตยังต่ำกว่าแผนลงทุน และถือต่อไปสำหรับผู้ที่มีหุ้นจีนครบตามสัดส่วนแล้ว โดยการซื้อถัวควรเติมแค่ในสัดส่วนกลับมาเท่ากับแผนที่วางไว้ไม่เกินกว่านั้นค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์หก จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่น เก้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งขึ้นลงไร้ทิศทาง ช่วงบ่ายลงตามตลาดหุ้นยุโรป และบอนด์ยิลด์ขึ้นมาแตะ หนึ่งจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทำให้กังวลการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้ง ขณะเดียวกันค่ะ รอปัจจัยใหม่ตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐและถ้อยแถลงประธานเฟด ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ด ล้านบาท และยืมพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสามบาทหกสิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทอ่อนค่าเคลื่อนไหวตามทิศทางตลาดโลก เนื่องจากดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลัก เอเชียกันบ้างค่ะ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวก โดยรับแรงหนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นในกลุ่มสินค้าผู้บริโภคและกลุ่มเฮลท์แคร์ รวมทั้งความหวังที่ว่ารัฐบาลจีนจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและฟื้นฟูสภาพคล่อง เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสามจุดห้าสอง จุด บวก ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นญี่ปุ่นปิดทำการเนื่องในวันบรรลุนิติภาวะค่ะ มาดูทางฝั่งของสหรัฐกันบ้างค่ะ ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลที่ว่าการพุ่งขึ้นของอัตราเงินเฟ้อจะส่งผลให้เฟดเร่งการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย อย่างไรก็ดีค่ะ NASDAQ ปิดในแดนบวกเนื่องจากนักลงทุนเข้าช้อนซื้อหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีในช่วงท้ายตลาด ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นหกพันหกสิบแปดจุดแปดเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบจุดสองเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบสองจุดแปดสาม จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันจันทร์ค่ะ ซึ่งเป็นการร่วงลงวันเดียวมากที่สุดนับตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน เนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่เพิ่มขึ้น ถ่วงหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีร่วงลง ขณะที่การแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ยังคงส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการซื้อขายด้วย ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด จุด ลบ หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดสองเจ็ด จุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบห้าจุดสองห้า จุด ลบ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลัก โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นในสหรัฐจะผลักดันให้เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ของสหรัฐในวันพุธนี้ ส่วนในฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบค่ะ ลงไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบแปดดอลลาร์ยี่สิบสามเซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนกังวลการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน จะส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมัน อย่างไรก็ดีค่ะ สัญญาณน้ำมันดิบปรับตัวลงไม่มากนัก เนื่องจากตลาดยังคงได้ปัจจัยหนุนจากความไม่สงบในคาซัคสถาน ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่ม โอเปก พลัส รวมทั้งรายงานการผลิตน้ำมันที่ลดลงในประเทศลิเบีย ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบดอลลาร์แปดสิบเจ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเข้าช้อนซื้อเก็งกำไร หลังจากราคาร่วงลงในช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีค่ะ สัญญาณทองคำปิดที่ระดับต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ ติดต่อกันเป็นวันที่สาม เนื่องจากการแข็งค่าของดอลลาร์ และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ เป็นปัจจัยกดดันตลาด โดยทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์บวกขึ้นมา ศูนย์จุด ศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดดอลลาร์แปดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณ ตินรา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ